สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะนำท่านนะครับ มาชมปัญหานะครับของรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda รุ่น Icon นะครับ อันนี้เมื่อวานเจ้าของเอามาให้ผมเมื่อวานตอนประมาณสักบ่ายสามโมงกว่าๆนะครับ สภาพที่มาเนี่ยนะครับก็คือมีเปลือกหรือมีชุดสี แต่ว่าเปลือกหรือชุดสีเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็คือแตกนะครับค่อนข้างแตกเละเทะ แล้วก็มีร่องรอยนะฮะของการซ่อม หรือแก้ไขงานมานะครับ แบตเตอรี่ลูกนี้นะครับเขาเปลี่ยนมาใหม่นะครับ แต่ว่าระบบไฟฟ้าอะไรเนี่ยใช้งานไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่ง นะ เมื่อมาถึงผมนะครับผมก็มาจัดการแกะเปลือกหรือชุดสีออก เหมือนหลายๆคลิปที่ผมทำนะครับผมจะแกะเปลือกแกะชุดสีนะครับ เดี๋ยวผมพาท่านไปชมนะครับนะ ตรงนี้นะครับหลังจากเราแกะเปลือกหรือชุดสีนะครับเราเห็นละสายไฟตรงเนี้ย นะโดนรื้อโดนปอกตัวหุ้มไปละหนึ่งจุด นะตรงแถวแถวแผงคอนี่ก็หนึ่งจุด แล้วก็มีร่องรอยนะครับของการที่เอาคัตเตอร์เนี่ย สะกิดปอกสายไฟมานะครับ อันนี้ก็คือสภาพสายไฟที่อยู่ข้างบนนะครับนะสภาพก็จะประมาณนี้ นะ แล้วพอผมมาดูในรายละเอียดลงไปนะครับจะมีการพ่วงสายไฟนะครับนี่นะ เขาเอาสายสีดำเส้นเนี้ยมาพ่วงกับสายสี เขียวคาดเหลือง แล้วก็ปลายเนี่ยมาพ่วงเข้ากับสายที่ปลั๊กสวิตช์กุญแจ อ่ะแล้วก็จะมี เหล็กอะไรของเขาไม่ทราบเนี่ยนะฮะต่อ ดามอะไรของเขามาก็ไม่รู้ แล้วในรถคันนี้ผมก็จะยืนยันได้อย่างหนึ่งว่า มีการตรวจเช็คระบบไฟเบื้องต้นมาเพราะว่าในกล่อง U-Box เนี่ย มีลักษณะสายไฟที่ใช้ต่อตรงหรือไปจ้ำตรงอะไรสักอย่างเนี่ยทิ้งอยู่สองเส้นเนี่ยนะครับ ผมให้ดูสภาพก่อนนะครับ นะ แล้วก็หลังจากวันนี้ผมกลับจาก ฉีดวัคซีนมานะครับผมก็มาดูเบื้องต้น นะถอดกรองอากาศมาดูนะครับ คือสภาพของกรองอากาศเนี่ยจะบ่งบอกสภาพของรถหรือนิสัยคนใช้ได้นะฮะท่านดูนะครับ ข้างใน นะโคตรๆเลยนะฮะขอใช้คำพูดไม่สุภาพนะโคตรๆเลยนะ แบบนี้เขาไม่เรียกว่ากินน้ำมันแล้วนะครับขอพูดไม่สุภาพเลยนะฮะ แบบนี้ฝืนใช้ไปนี่รับประทานแดกยัดหาน้ำมันเลยครับขับกันแบบนี้ นะขับรถแบบนี้นะฮะถ้าผมไปไปเปิดร้านเป็นช่างนี่ผมชอบนะคนแบบนี้นะครับ เพราะว่าจะทำให้ผมเนี่ยมีรายได้เยอะขึ้น นะเหมือนที่ผมพูดหรือผมโพสต์ไปในเฟซผมอะคนแบบเนี้ย ไปขี่ควายควายก็ตายครับ เคี่ยนมันอย่างเดียวฮะไม่ให้มันกินน้ำกินหญ้าครับ อ่า รถคันนี้นะครับใช้ระบบจุดระเบิดแบบ ดี ซี ซี ดี ไอ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูปัญหากันนะครับว่ารถคันนี้ นะเขาเปลี่ยนแบตเตอรี่มาแล้วเนี่ยแต่ระบบไฟเนี่ย ไม่มีสักอย่างหนึ่งเลยมันทำงานไม่ได้ มันเป็นที่อะไร นะครับ แล้วท่านที่ถามผมมาว่าครูครับ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่ารถรุ่นไหนเนี่ย เป็น ดี ซี ซี ดี ไอ นะครับผมก็ตอบไปในเบื้องต้นนะครับ การที่เราจะรู้ว่าเป็น ดี ซี ซี ดี ไอ หรือไม่มีสองคำตอบ คำตอบที่หนึ่งนะครับถ้าคุณจะไม่ลงมือทำ คือคุณไปดูจากใบโบชัว คู่มือการใช้รถ คู่มือซ่อมคู่มือการบำรุงรักษา นะ นั่นคือวิธีที่หนึ่งไม่ต้องลงมือซ่อม ไม่ต้องลงมือแกะ วิธีที่สองถ้าไม่มีข้อมูลดังกล่าวเดี๋ยวเราลงมือมาพิสูจน์มันจะได้คำตอบเหมือนกัน นะ อ่าเดี๋ยวก่อนจะไปรื้อดูนะฮะนี่นะมือเบรกด้านซ้ายมือเบรกหลัง นะพวกก็ไปแปลงเอามือเบรกของยี่ห้อไหนรุ่นไหนมาใส่ก็ไม่รู้ นะพอมันทำแล้วมันไปต่อไม่ได้นะครับเนี่ยเขาจะยกใส่รถมาให้ผมสภาพแบบเนี้ยซะเป็นส่วนใหญ่ สภาพดีๆไม่ค่อยมีมาให้ซ่อมนะครับคือแบบ ที่สุดของดนุพลแก้วการนะฮะที่สุดของแจ้แล้วอ่ะเขาถึงยกมาให้ นะครับ อ่ามาถ่ายครับพี่ปุ้ย เดี๋ยวผมจะมอบหน้าที่ให้พี่ปุ้ยนะครับ
ครับ
ฝั่งนั้นแหละ
ครับจ้ะ
อ่าตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะใช้เครื่องมือเช็คระบบไฟฟ้าแบบง่ายๆนะครับ อันหนึ่งราคาไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทก็คือตัว test lamp ผมก็จะเช็คก่อนว่าแบตเตอรี่ลูกเนี้ยมันมีไฟหรือเปล่านะครับผมก็หนีบตัวนี้ไปที่ขั้วลบ อันนี้ผมแตะไปที่ขั้วบวก เห็น test lamp ติดไหม
เห็นแดงๆหน่อยจ้ะ
อ่า test lamp ติดแสดงว่าแบตเตอรี่เนี่ยมีไฟ หลังจากนั้นผมจะเช็คต่อว่าสายกราวเนี่ยมันลงกาวได้จริงหรือเปล่า นะครับ ผมก็ยาวขั้วอา test lamp นะฮะไปหนีบที่กับตัวถัง แล้วแตะ test lamp ติดไหมฮะเห็นป่ะครับเห็นนะฮะ
ติดจาน จานแดงแดง
อ่าก็แสดงว่ากาวแบตเตอรี่ลงกับตัวถังเนี่ยใช้ได้ แบตเตอรี่มีไฟสายกาวไม่ขาด ทีนี้ผมก็จะเช็คต่อไปนะครับ มันจะมีสายไฟเนี่ยออกจากแบตเตอรี่ขั้วบวกสองเส้น สีแดงเส้นใหญ่เนี่ยนะครับเขาจะจ่ายไฟเนี่ยไปรออยู่ที่รีเลย์สตาร์ท นี่นะจะมาตรงนี้นะครับเป็นสายเส้นสั้นๆเนี่ยเห็นไหมครับมีไฟมารออยู่ที่รีเลย์ และในขณะเดียวกันสายสีแดงเส้นเล็กเนี่ย เขาจะจ่ายไฟมาที่ฟิวส์ มีฟิวส์สองตัวนะครับแต่ทีแรกเนี่ยมันจะผ่านฟิวส์ตัวนี้ก่อน ผมก็จะเช็คดูว่า ไฟจากแบตเตอรี่บวกเนี่ยมันมาที่ฟิวส์ไหม เห็นเห็นเห็น
มี
lamp ติดไหมครับ
ติดแดงแดงจางๆ
อ่า นะ มีไฟมาที่ฟิวส์แล้วผมก็ย้ายไปแตะที่ขั้วหนึ่งของฟิวส์
ก็มี
อ่า test lamp ติดแสดงว่าไฟเข้าฟิวส์แล้วไฟวิ่งผ่านฟิวส์ได้ เสร็จแล้วสายสีแดงเส้นเนี้ย มันจะจ่ายไฟออกจากฟิวส์เนี่ยไปที่สวิตช์กุญแจ อ่า พี่ปุ้ยต้องมาอยู่ฝามือผมนี่จะได้ไม่ย้อนแสง
ครับมานี่แล้วกัน
อ่าให้ชัดๆเลยนะครับ
นี่ก็จะ
ตอนเนี้ยสายที่เขาต่อพ่วงมาเนี่ยผมไม่สนใจนะครับว่าเขาต่อมาเพื่ออะไรผมจะถอดออก ผมไม่สนใจนะครับ เสร็จแล้วผมก็มาวัดสายสีแดง test lamp ติด แสดงว่าไฟจากฟิวส์เนี่ยจ่ายมาที่ปลั๊กสวิตช์ได้ ผมก็ไปแตะอีกขั้วหนึ่งของปลั๊กสวิตช์ ติด แสดงว่าปลั๊กตัวผู้ตัวเมียตรงเนี้ยต่อการไฟเข้าออกได้เป็นปกติ ตอนนี้ผมปิดสวิตช์กุญแจอยู่นะผมแตะไปที่สายสีแดงคาดดำ ไม่ติด อันนี้คือปกตินะครับยังไม่ติดเพราะว่ายังไม่ได้เปิดสวิตช์ พอผมเปิดสวิตช์กุญแจ ติด ติดดับ เปิดติด ปิดดับเปิดติดผมเช็คยืนยัน สองสาม ครั้งละสวิตช์กุญแจยังดีอยู่ ไฟจะออกจากสวิตช์กุญแจเป็นสายสีแดงคาดดำ สายสีแดงคาดดำตัวเนี้ย พี่ปุ้ยมาฝามือผมนี่จะได้ไม่ย้อนแสง
จ้ะ
มันจะจ่ายฟิวส์กลับเข้ามันจะจ่ายไฟออกจากสวิตช์กุญแจกลับมาที่ฟิวส์ตัวที่สอง นี่นะครับสีแดงคาดดำผมมา test lamp เช็ค ติด เห็น test lamp ไหม
ติด เป็นจานแดงแดงแดงจางๆ
นะติดนะครับ แสดงว่าสายสีแดงคาดดำจากสวิตช์กุญแจมาที่ฟิวส์ตัวที่สองเนี่ยไม่ขาด แล้วไฟก็จะวิ่งผ่านฟิวส์ตัวที่สองเนี่ยออกเป็นสายสีดำ ฟิวส์ไม่ขาด อ่าผมหยุดไปแค่ตรงนี้ก่อนนะครับ ทีนี้ท่านที่ถามผมว่าจะรู้ได้ยังไงว่าเป็น เอ ซี หรือ ดี ซี ผมก็บอกตามหลักการว่ารถที่เป็น ดี ซี เนี่ยพอเราเปิดสวิตช์กุญแจ มันจะมีไฟเนี่ยจ่ายไปที่กล่อง ซี ดี ไอ แต่ท่านต้องไปเช็ครถที่เป็นระบบสมบูรณ์ก่อนนะครับถึงจะได้ผลตามนี้นะครับ รถคันนี้มันจะจ่ายไฟมาเลี้ยงกล่อง ซี ดี ไอ ก็คือสายสี <coughs> นะครับแดงคาดดำ นะฮะเดี๋ยวดูนะครับ อันนี้ผมเปิดสวิตช์กุญแจอยู่นะครับติดเดี๋ยวผมปิดสวิตช์กุญแจ เปิด ปิด เปิด เห็นไหมฮะ พอผมเปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บมันมีไฟเนี่ยจ่ายมาเลี้ยงกล่อง ซี ดี ไอ ก็แสดงว่ารุ่นนี้เป็น ดี ซี ซี ดี ไอ วิธีในการไปหาคำตอบมีมากมายหลายวิธีนะครับแต่ว่าผมก็จะให้ท่านทราบเป็นทีละวิธีทีละวิธี นั้นท่านที่ถามคำถามนั้นผมมานะครับอันนี้ผมพิสูจน์ให้ท่านดูได้หนึ่งคำตอบแล้วนะครับเปิดสวิตช์แจปุ๊บต้องมีไฟมาเลี้ยงกล่อง ซี ดี ไอ อ่า ทีนี้เราดูต่อไปนะครับ หลังจากสายสีดำคาดแดงมาเข้าฟิวส์ตัวที่สองมันออกเป็นสายสีดำนี่นะสายสีดำ ไอสายสีดำตรงเนี้ยนะครับมันจะวิ่งเข้าไปในสายไฟเมนอ่ะไล่ไปครับสายไฟเมน นะ แล้วมันก็จะมาที่ตรงนี้นะครับ นะมาที่ปลั๊กนี้ ผมบอกแล้วนะว่าพวกเนี้ยผมไม่ได้แกะนะครับคือเขาปอกมาอย่างนี้หมดอยู่แล้วนะครับนะนี่เขาปอกถลอกถลอกมาอย่างนี้หมดเนี่ยนะฮะเขาตัดมาอย่างนี้หมดแล้ว คือผมมาผมว่าแค่มาไล่สายดูนะครับ สายสีดำออกจากฟิวส์ตัวที่สองเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันมีสายสีดำมาเส้นเดียว นะสายสีดำเส้นเนี้ยมันจะมาเข้ากับปลั๊กนี้ แล้วปลั๊กเนี้ยมันจะต่อขึ้นไปที่เรือนไมล์แล้วก็ไปที่สวิตช์แฮนด์ซ้ายขวา เดี๋ยวผมเช็คสายสีดำตรงปลั๊กนี้ ติด
ติดอยู่
แสดงว่าสายสีดำที่ออกจากฟิวส์มาเนี่ยไม่ขาด ผมมาเช็คด้านหลังปลั๊ก ก็ติด นะไฟมาถึงตรงนี้แล้วนะครับแต่ทำไมอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ มันไม่ทำงานเลย นะสตาร์ทมือหรือสตาร์ทไฟฟ้าก็ไม่ทำงานเลยนะครับ เมื่อวานนะครับผมก็ไล่เช็คต่อไปนะครับนี่นะสายสีดำเส้นนี้นะครับ มันจะซ่อนเข้าไปในนี้ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่ได้ปอกนะครับนี่คือเขาปอกมาอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ นะเนี่ยสายสีดำจะเข้าไปครับไปสวิตช์เบรกหลังสวิตช์เบรกหน้าอะไรพวกนี้นะครับไปหลอดไฟโชว์ไมค์ มันขาดอยู่ตรงนี้ครับเมื่อวานผมดึงสายสีดำเส้นนี้ออกลองดึง พอดึงปุ๊บมันขาดเลย
อืม
แสดงว่าสายสีดำเส้นเนี้ยมันขาดในอยู่ตรงนี้แล้วเขาคงหาไม่เจอ นะแต่เขาไปปอกส่วนอื่นเละเทะไปหมดเลย พอผมดึงแล้วสายสีดำเส้นนี้มันขาดเมื่อวานเนี่ย ผมก็เลยปอกให้เห็นทองแดง นะต้นทางกับปลายทาง เดี๋ยวสักครู่นะครับ พี่ปุ้ยถ่ายพี่ปุ้ยดูได้นะว่าเขาเห็นชัดหรือเปล่า
ตรงเนี้ยถ้ามีแสงจะเห็นจะเห็นอยู่
อ่าเนี่ยนะครับมันขาดกันอยู่ตรงนี้ผมก็เลยเอาทองแดงปอกฉนวนมันออกให้เห็นทองแดง แล้วผมก็มาตรวจสอบในเบื้องต้นลองพันดู เนี่ยนะฮะ พอผมมา แกะตรงนี้ออกปอกฉนวนออกนะครับเอาทองแดงมาพันกันปุ๊บพอเปิดสวิตช์กุญแจปั๊บหลอดไฟโชว์ไมล์ก็ติดไฟเลี้ยวซ้ายขวาก็ติดได้ตามปกติสตาร์ทมือก็ใช้ได้ตามปกติ นะฮะ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ท่านดูนะครับ สวิตช์
สวิตช์สตาร์ทเมื่อกี้ห้อยมาอยู่ตรง
พี่พี่ปุ้ยไม่ต้องยุ่งพี่ปุ้ยอยู่ตรงนั้นแหละอ่า
อืม
เนี่ยนะฮะ เครื่องสตาร์ทได้แล้วครับแต่ว่าติดไม่ติดคืออีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นรถคันนี้ปัญหาก็คือ สายสีดำตรงเนี้ย มันขาดอยู่แค่เส้นเดียวจุดเดียวเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยนะนะพอดึงออกทุกอย่างก็จบแล้วครับไม่มีอะไรแล้วครับ นะแต่เขาเนี่ยเล่นไปปอกมาซะเละเทะไปหมดเลย นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังต่อจากนี้ไปเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะไปเช็คต่อว่ามีไฟออกหัวเทียนไหม นะ ก๊อกน้ำมันอะไรต่างๆทำงานได้หรือเปล่า นั้นก็อยากจะฝากท่านที่ติดตามรับชมนะครับว่า ถ้าเวลารถมีปัญหาเนี่ยนะครับ ถ้าท่านไม่ใช่ช่างเนี่ย ท่านไม่มีพื้นฐานเลยท่านก็อย่าไปรื้อจนเละเทะ เอารถเข้าร้านไป เวลาเอาเข้าไปที่ร้านก็อย่างที่ผมบอกในหลายๆคลิปว่า ดูดูดูท่าทางของช่างหน่อยว่า พอจะฝากฝีฝากไข้อะไรได้ไหม นะไอ้ถ้าตัวอย่างแบบเนี้ยก็คือรื้อมาจนเละเทะแบบนี้แล้วทำต่อไม่ได้ แล้วก็ทิ้งไป นะแค่สายไฟแค่เส้นเดียว แต่ทำให้ระบบไฟในรถคันนี้ ใช้งานไม่ได้เลยนะสตาร์ทเท้าก็ไม่ต้องไปหวังพึ่งพานะครับ ร้อยคันร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับรถออโต้ที่มีสตาร์ทเท้า ถ้ามาซ่อมร้อยคันผมว่าเก้าสิบคันขึ้นไป สตาร์ทตีนหรือสตาร์ทเท้าใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่รถออโต้ก็คือคุณก็จะพึ่งพาแต่ตัว สตาร์ทมือกันอย่างเดียว เนี่ย ถ้าเขาจะทำต่อเดี๋ยวผมก็จะต้องทำนะเนี่ย
เอย
เนี่ยเห็นไหมฮะ
คาเหมือนเดิม
เป็นอย่างนี้หมดกันทุกคันเลยครับ
อืม
อ่ะกลับมาตรงนี้พี่ปุ้ยก่อนจบ
อืม ครับ ครับ
เพราะนั้นผมสรุปนะครับว่ารถคันนี้นะครับ สายที่มีปัญหาไปอยู่ฝั่งนู้นจะได้ตามแสงเนี่ยนะครับคือสายสีดำเส้นเดียวเองนะครับ ที่ขึ้นมาที่ปลั๊กเนี่ยแล้วมันมาขาดซ่อนอยู่ ใต้ตัวฉนวนหุ้มตรงนี้ นะแต่เขาเล่นปอกหรือมาซะยับเยินขนาดนี้เลย
<laughs>
นะ ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ท่านได้ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ นะอย่างน้อยๆก็ยังเห็นวิธีการตรวจสอบวงจรแบบง่ายๆ นะครับแล้วก็ในระหว่างที่อธิบายก็ท่านหนึ่งที่มีคำถามว่า ดี ซี เนี่ยรู้ได้ยังไง ท่านก็คงได้คำตอบไปอีกจุดหนึ่ง นะ ฝากติดตามต่อไปนะครับจะนำเนื้อหาสาระดีๆมานำเสนอให้ เดี๋ยวรถคันนี้ถ้าเจ้าของเขาตกลงว่าจะไปต่อ เดี๋ยวมีอะไรดีๆผมก็จะมานำเสนอให้ท่านได้รับชมต่อไป นะก็ขอขอบคุณนะครับที่ท่านได้ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ สวัสดีครับ